การบำรุงไข่เนี่ยยิ่งจะเป็นการถนอมคุณภาพของไข่เอาไว้ให้นานที่สุด แล้วก็ถนอมฮอร์โมน ยืดภาวะเจริญพันธุ์ ยืดเวลาที่เราจะเข้าวัยทอง ดูแลรังไข่ของเราเนี่ยเอาไว้ให้ยาวนานที่สุด ไม่ใช่ว่าเราบำรุงแล้วไข่เราโต พอไข่เราโตแล้วเราไข่มันจะตก คราวนี้มันจะตกไปหมดเลยไหมฉันไม่อยากให้มันตก ฉันเลยไม่กล้าบำรุง นี่คือไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ครูก้อยนั่งตอบแชทแม่ๆนะคะ ที่เข้ามาปรึกษานะคะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งนะคะ ที่ครูก้อยถึงขั้นต้องอัดคลิปเลยนะคะ <laughs> ไม่อยากพิมพ์ถึงขั้นต้องอัดคลิปเลยนะคะ เพื่อเป็นการเคลียร์ความเข้าใจนะคะ มีคุณแม่ท่านนี้อายุ 42 ปีนะ บอกว่าฝากปรึกษาครูก้อยหน่อยค่ะ ดิฉันเนี่ยอายุ 42 ปีนะคะ ยังไม่มีสามีนะคะ แต่ว่าอยากจะมีลูกในอนาคต หวังว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเจอกับสามีก่อนที่ตัวเองจะวัยทองเนี่ยจะได้มีลูกได้ ตอนนี้เขาบำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยอยู่ อยากจะถามว่าการที่เราบำรุงแบบนี้แล้วทำให้ไข่เราเนี่ยมันเติบโตดีเติบโตเร็ว แล้วมันจะตกไปหมดก่อนไหม แล้วไข่เราจะหมดไปก่อน วันที่เราจะเจอสามีหรือเปล่า โอเค อันนี้คือแบบเป็นการเข้าใจแบบผิดหมดเลยนะคะ คือการที่เราบำรุงไข่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไข่เราเนี่ย โตไวแล้วก็ตกไปก่อน แล้วก็ตกหมด แล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะตกหายไปก่อนเวลาอันควร มันไม่ใช่เลยค่ะ ปกติการตกไข่ของเรามันตกทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ต่อให้เราไม่บำรุงหรือบำรุง มันก็ตกของมันทุกเดือนอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ แต่บางคนก็ตกบ้าง บางคนก็ไม่ตกบ้าง อันนี้ขึ้นอยู่กับภาวะไข่ไม่ตก บางคนก็อยู่ในภาวะไข่ไม่ตก ก็คือมันก็จะไม่ได้ตกทุกเดือน เพราะไม่ตกทุกเดือนก็ไม่ท้องอย่างนี้นะคะ แต่คำว่าการที่ไข่เราไม่ได้ตกก็ไม่ได้หมายความว่าเราดีใจว่าเราจะเซฟไข่เอาไว้ อย่าให้มันตกไปหมด เดี๋ยวถ้ามันตกไปก่อน ยังไม่มีสามีเลยอะไข่อย่าไปตกได้ไหมอะเก็บเอาไว้ในรังไข่นั่นแหละ อย่าไปตกเลย เดี๋ยวมันจะตกแล้วมันหมดซะก่อน เสียดายไข่มันไม่ใช่นะคะ คือไข่มันจะหมดไปเรื่อยๆตามอายุของเราเลยค่ะ ต่อให้มันตกหรือมันไม่ตกมันก็จะฝ่อของมันไปเอง ไม่ใช่หมายความว่าเรายังไม่มีสามีเราจะอั้นไข่เอาไว้ ไม่ให้ไข่มันตกแล้วเก็บเอาไว้ในรังไข่ไม่ใช่นะคะ คือปกติเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับมีไข่อยู่ในรังไข่แล้ว แล้วก็ไข่ของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นล็อตๆ 1รอบเดือนเนี่ยมันจะมี1ล็อต 1ล็อตเนี่ยสมมุติว่ามี10ฟอง ขึ้นอยู่กับค่าฮอร์โมน AMH ของเรา เช่นเหมือน AMH ของเราเนี่ยได้1 1เนี่ยความหมายคือมีไข่10ฟอง ไข่10ฟองต่อล็อตมันก็จะถูกโยกมา10ฟองต่อล็อตนั้นนะคะ ก็จะเป็นไข่ใบเล็ก10ฟองนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยจะเร่งให้ใน10ฟองนั้นน่ะให้มี1ฟองเนี่ยโตนะคะ แล้วก็ตก แต่ถามว่า9ฟองนั้นที่ไม่ได้โตแล้วตก จะถูกกลับยกเข้าไปเก็บไว้ในรังไข่อีกใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ก็ฟอหมดเลย เพราะฉะนั้นวงจรมันเป็นแบบนี้ของมันอยู่แล้วตามธรรมชาติอะค่ะนะคะ มันจะถูกยกออกมาทีละล็อตทีละล็อต บางคนก็ถูกยกออกมาทีละล็อตล็อตละ5ฟอง บางคนก็ถูกยกออกมาทีละล็อตล็อตละ10ฟองนะคะ คนที่ถูกยกออกมาทีละล็อตล็อตละ10ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีไข่เยอะ คือมีไข่ตั้งต้นเนี่ยเยอะอยู่แล้ว แต่คนที่ถูกยกมาทีละล็อตล็อตละน้อยๆ ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีไข่ตั้งต้นน้อยมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นการบำรุงไข่เนี่ยยิ่งจะเป็นการถนอมนะคะ ถนอมคุณภาพของไข่ เอาไว้ให้นานที่สุด แล้วก็ถนอมฮอร์โมน ยืดภาวะเจริญพันธุ์ ยืดเวลาที่เราจะเข้าวัยทอง ดูแลรังไข่ของเราเนี่ยเอาไว้ให้ยาวนานที่สุด ให้ถึงช่วงเวลาที่เราเนี่ยเจอกับสามีของเรา ไม่ใช่ว่าเราบำรุงแล้วไข่เราโต พอไข่เราโตแล้วเราไข่มันจะตก คราวนี้มันจะตกไปหมดเลยไหมฉันไม่อยากให้มันตก ฉันเลยไม่กล้าบำรุง นี่คือไม่ใช่นะคะ เพราะว่าวงจรของการตกไข่ ต่อให้เราบำรุงหรือไม่บำรุงมันก็เป็นวงจรของการตกไข่ มันก็จะเสื่อมสลายไปเรื่อยๆ และไข่ที่ไม่ตกมันก็ถูกยกมาทีละล็อต มันก็ฝ่อหายไปเรื่อยๆ อย่างนี้เหมือนกัน ดังนั้นที่คุณแม่บำรุงไข่ตอนนี้ถูกต้องแล้ว แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่ครูก็อยากจะแนะนำคือ ไม่ใช่แค่บำรุงไข่รอสามี บำรุงไข่แล้วไปเก็บไข่ค่ะ ไปเก็บไข่เอาไว้ก่อนเลยค่ะ เก็บไข่แล้วก็ฟรีซเอาไว้ เก็บไข่แล้วก็ฟรีซเอาไว้นะคะ รอว่าเมื่อไหร่เราเจอสามี มันจะล็อกไข่เอาไว้ในอายุเท่านั้นที่เราฟรีซ เช่น คุณแม่ไปเก็บไข่ตอนอายุ 35 ไข่ของคุณแม่ก็เป็นไข่ของผู้หญิง 35 แม่อาจจะเจอสามีตอนอายุ 42 แต่ไข่ที่ถูกเอามาปฏิสนธิคือไข่ 35 แต่ตอนนี้เคสของคุณแม่เนี่ยอายุ 42 แล้ว คือมันเป็นไข่ที่มันด้อยคุณภาพแล้วนะตอนนี้ค่ะ และมีโครโมโซมในเซลล์ไข่ผิดปกติไปแล้วเนี่ยกว่า 90% เพราะฉะนั้นถามว่าใจแนะนำให้เก็บไข่ในวัย 42 ไหม คือเก็บไปก็อาจจะใช้งานได้น้อยนะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บเอาปริมาณเข้าว่าค่ะ คือบำรุงไข่แล้วก็เก็บไข่ 2 เดือนไปเก็บไข่ที 2 เดือนไปเก็บไข่ที ก็ต้องมีเงินมากพอสมควรนะ เพราะว่าเก็บไข่ทีนึงก็เป็นแสนนะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไข่ของแม่เนี่ยมีกี่ฟอง เราไปเจาะฮอร์โมน AMH เราก็รู้นะคะ ถ้าเรามีทุนทรัพย์มากพอ กูก็มองว่าบำรุงเสร็จแล้วก็ไปเก็บไข่ 2 เดือนเก็บที 2 เดือนเก็บที เน้นปริมาณเข้าว่าเลยค่ะในวัย 42 อะเนาะนะคะ เพราะว่ามันจะมีความผิดปกติของเซลล์ไข่เยอะอยู่แล้วด้วยอายุนะคะ บางทีเราเก็บเอาไว้เนี่ย 10 ฟองอาจจะใช้ไม่ได้เลยสักฟองนึง เพราะฉะนั้น 10 ฟองเนี่ยไม่ใช่เป็นจำนวนที่น่าสบายใจในวัย 42 ครูก็มองว่าในวัย 42 ต้องมีไข่เป็น 50 ฟอง ถึงจะสามารถได้ตัวอ่อนที่จะเป็นลูกของเราได้สัก 1-2 ตัวเมื่อเราเจอสามีนะคะ แต่ถ้าเราบำรุงไปเรื่อยๆ บำรุงไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเราไปเจอสามีตอนอายุ 45 แล้วเราคิดว่ามันจะมีโอกาสได้ลูกบางทีมันไม่ได้แล้ว ในวัย 45 คือโครโมโซมมันผิดปกติไปกว่า 99% ดังนั้นเนี่ยต่อให้อายุเรามากแค่ไหนแต่ครูก็มองว่าการเก็บไข่เอาไว้ยังไงมันก็เป็นการหลักประกันที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงโสดที่อยากมีลูกนะคะ ยิ่งเก็บไข่เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เก็บไข่ได้ตั้งแต่อายุ 30 เนี่ยยิ่งดีเลยก่อน 35 ค่ะ